สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมาเปรียบเทียบนะครับกับลำโพง edifier นะครับ จี หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ นะครับและกับตัวนี้นะครับ จี สองศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับอย่างแรกนะจ๊ะในเรื่องของราคานะครับที่หลายคนอาจจะอยากรู้เป็นอย่างแรกครับก็คือตัวนี้พันกว่าบาทนะจ๊ะตัวนี้นะครับ สองพัน กว่าบาทพูดง่ายๆนะครับคือความแตกต่างของราคาเนี่ยอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะครับสองตัวนี้ถ้าคุณยอมจ่ายแพงขึ้นไปเจ็ดร้อยบาทนะครับคุณจะได้ตัวนี้ซึ่งถามว่าคุ้มไหมคุ้มมากๆนะครับกับการจ่ายเจ็ดร้อยบาทนะครับใครเพิ่มไหวเจ็ดร้อยบาทนะครับเพียงแนะนำนะครับว่าเป็นตัวนี้นะครับคุ้มมากนะครับอ่าในเรื่องนะครับของกำลังวัตต์นะครับตัวนี้นะครับจะห้าวัตต์ห้าวัตต์นะครับรวมเป็นสิบวัตต์ตัวนี้นะครับแปดวัตต์นะครับแต่พีคสูงสุดได้ถึงสิบหกวัตต์พูดง่ายๆคือวัตต์ของมันนะครับอยู่ที่ แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกสิบหกเป็นสามสิบสองพูดง่ายๆอยู่ที่สิบหกวัตต์จนถึงสามสิบสองวัตต์นะครับมันจะสร้างกำลังวัตต์พีคได้สูงสุดสามสิบสองวัตต์นะครับและก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสิ่งที่มันมีความเหมือนกันนะครับก็คือสามารถเชื่อมต่อได้สามอย่างนะครับอย่างแรกครับบลูทูธอย่างที่สอง เอ ยู เอ็กซ์ อย่างที่สาม ยู เอส บี นะครับซึ่งตัวเนี้ยมันจะมีความดีกว่าตัวนี้นะครับเพราะตัวเนี้ยมันจะออกมาทีหลังนะครับมันจะได้บลูทูธแบบ ห้าจุดสาม นะครับซึ่งเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับแต่ว่าความเป็นบลูทูธที่มันมีความแตกต่างกันนะเพียงก็ลองนะเฮ้ยก็ไม่หลุดนะครับแล้วก็สัญญาณก็ชัดเจนนะครับดังนั้นก็อันนี้ก็ได้ข้อดีที่มีมากกว่าอย่างเดียวคือนะครับออกทีหลังเขาก็ได้บลูทูธที่มันใหม่กว่าเขาครับและก็สิ่งที่มันเหมือนกันอีกอย่างหนึ่งครับก็คือในเรื่องนะครับของการนะครับ อี คิว ได้นะครับตัวนี้สามารถเปลี่ยนได้สามโหมดนะครับทั้งสองตัวเปลี่ยนได้สามโหมดก็คือ Music Mode Game Mode แล้วก็ Movie Mode นะครับพอเราเปลี่ยนไปปุ๊บเนี่ยให้ character เสียงมันก็จะมีความแตกต่างกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวพี่จะมาลองให้ฟังเสียงเลยนะครับจะเริ่มจากของตัวนี้ก่อนนะครับก็เดี๋ยวจะลองฟังสองเพลงครับโอเคครับมาเริ่มกันเลยนะจ๊ะเพื่อไม่การเสียเวลาจ้ะ
แด่คนที่ฉัน เคยรัก แด่คนที่เคยซื่อตรง ที่พาชีวิต ฉันพลัดฉันลง ไม่มี ชิ้น ดี เธอทำให้ฉัน หัวเราะ เธอทำให้ฉัน ร้องไห้ เธอทำชีวิต ที่มีความหมายฉันตาย ทั้งเป็น ฉันมันไม่ดี ตรงไหน โง่เกินไป หรือเปล่า แผลที่เธอทำมันลึกมันร้าว มันเข้าไปฝัง ใจ
อ่ะเดี๋ยวคราวนี้นะครับพี่อันจะให้ลองฟังนะครับของตัวนี้นะจ๊ะตัวหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์นะครับเดี๋ยวปิดสองศูนย์ศูนย์ก่อน อ่าเวลาเปิดเนี่ยมันปิดใช่ไหมครับมันมีเสียงฟู่ด้วยแล้วคราวนี้เวลาเปิด อ่านะครับ
U S B input.
อ่าเราก็มาเลือกก่อนนะครับที่ปุ่มปุ่มนี้
Line input. Bluetooth input.
โอเคครับเดี๋ยวพี่อันจะให้เลือกนะครับ
Bluetooth connected.
อ่าเห็นไหมครับเชื่อมต่ออย่างรวดเร็วครับง่ายมากนะครับอันนี้คือข้อดีของบลูทูธแบบรุ่นใหม่นะครับ ห้าจุดสาม ไว้เชื่อมเร็วดี
แด่คนที่ฉัน เคยรัก แด่คนที่เคยซื่อตรง ที่พาชีวิต ฉันพลัดฉันลง ไม่มี ชิ้น ดี เธอทำให้ฉัน หัวเราะ เธอทำให้ฉัน ร้องไห้ เธอทำชีวิต ที่มีความหมาย ฉันตาย ทั้งเป็น ฉันมันไม่ดี ตรงไหน โง่เกินไป หรือเปล่า แผลที่เธอทำมันลึกมันร้าว มันเข้าไปฝัง ใจ
อ่ะคราวนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะลองเปลี่ยนเพลงนะครับที่มันมีจังหวะเบสหนักๆบ้างนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะ
ทุกๆคนชูมือ put your hands up
คนไทยลุกฮือ now stand up
มารวมกัน represent for วงการแรป
ใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at
ทุกๆคนชูมือ put your hands up
คนไทยลุกฮือ now stand up
มารวมกัน represent for วงการแรป
ใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at
Uh, yeah กลีบเลือดกูไหลออกมามันหลั่งเป็นเพลงฮิปฮอปไม่มีใครจะมา stop the break from the block Let's take it back to the top ชีวิตจริงๆ ไม่ใช่เกมทำเลือดในตาแทบกระเด็นไม่เคยจะหยุด represent จนถึงวันตายที่ the end ทำให้เมืองไทยเขาได้เห็น ว่าของจริงนั้นเป็นยังไง real thing kill จริงนั้นเป็นยังไงพ่นแรปไว้ที่ลุกเป็นไฟ flow เป็น gasoline เราว่ากลิ่นกันหน่อยเดี๋ยวก็ลามไปใหญ่
สระไอไม้มาลายมอมาคอควายการันจะปล่อยสระไอรอเรือมอมาการันทรัพย์สินเงินทองไม่มีมากกายกองอนันต์มีเพียงตัวกับไม่ใจกับรามที่มันแสนอัศจรอหันยอยักษ์แล้วตามด้วยการันกูจับปออากอกออาเขียนเรื่องราวสลับทะลุชั้นฟ้าได้คอควายแล้วก็สระอำถึงเรียนไม่จบแต่แรปเป็นงานปรอาจออับ
Run like a clockwork แบบเข็มนาฬิกาหมุน so stand you can't stop us กู hustle เริ่มมาจากศูนย์อยากแค้นเธอเป็นนักในรัฐสภาสูงสมัย เอ เอมีกล้าคลับฮิปฮอปยังไม่สาบสูญเพราะกู hustle all night you wanna fight it's alright ลุยแรปแบบ on side รถดังไฟไฟจะ on the mic ทุย so I'm a fucking เด็ก rap นะ hands up high rapper คนเดียวที่อยู่ใน track ที่มาจากปากใต้
อ่ะเดี๋ยวคราวนี้นะครับพี่จะลองกลับนะครับ ให้มาฟังนะครับของ edifier ว่าเป็นยังไงนะครับ กับตัว สองพัน นะครับ G สองศูนย์ศูนย์ ตัวนี้ อ่ะเปิดก่อนจ้ะ ปึ๊ด นี่นะครับ ตัวนี้เสียงว่าปุ๊บกับปูเนี่ยครับ โอเค อ่ะเชื่อมต่อติดทันทีนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวจะมาลองฟังนะครับกับเพลงเพลงเดิมครับ จะมาดูนะว่าเฮ้ยถ้าเกิดเบสเยอะๆมันจะมีความต่างกันอย่างชัดเจนนะครับสองตัวนี้
ทุกๆคนชูมือ put your hands up
คนไทยลุกฮือ now stand up
มารวมกัน represent for วงการแรป
ใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at
ทุกๆคนชูมือ put your hands up
คนไทยลุกฮือ now stand up
มารวมกัน represent for วงการแรป
ใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at
Uh, yeah. แต่กลีบเลือดกูไหลออกมามันหลั่งเป็นเพลงฮิปฮอปไม่มีใครจะมา stop the three from the block Let's take it back to the top ชีวิตจริงๆไม่ใช่เกมทำเลือดในตาแทบกระเด็นไม่เคยจะหยุด represent จนถึงวันตาย to the end ทำให้เมืองไทยเขาได้เห็นว่าของจริงนั้นเป็นยังไง real thing kill จริงนั้นเป็นยังไงพ่นแรปไว้ที่ลุกเป็นไฟ flow เป็น gasoline เราว่ากลิ่นกันหน่อยเดี๋ยวก็ลามไปใหญ่อ้อ
สระไอไม่มันลายมอมาคอควายการันจะปล่อยสระไอรอเรือมอมาการันทรัพย์สินเงินทองไม่มีมากกายกองอันนั้นมีเพียงตัวกับไม่ใจกับรามที่มันแสนอัศจรออันยอยักษ์แล้วตามด้วยการันกูจำปออากอกออาเขียนเรื่องราวสลัมทะลุชั้นฟ้าได้คอควายแล้วก็สระอำถึงเรียนไม่จบแต่แรปเป็นงานปรอาจออับ
Run like a clockwork แบบเข็มนาฬิกาหมุน so stand you can't stop us กู hustle เริ่มมาจากศูนย์ยาแคนเธอเป็นนัดในรัฐสภาสูงสมัย เอ เอมีกล้าคลับที่พบยังไม่สาบสูญเพราะกู hustle all night you wanna fight it's alright ลุย rap แบบ on side รถดังไฟไฟจะ on the mic ทุย so I'm a fucking deck rap my hands up high rapper คนเดียวที่อยู่ใน track ที่มาจากปากใต้
อ่ะอันนี้นะครับก็คือความแตกต่างกันของทั้งสองตัวนะครับผมก็นะครับทำได้ดีนะครับใน rate ของราคาของทั้งสองตัวนี้ครับแต่ว่าถ้าเกิดอยากได้ดีจริงๆนะครับของก็ตามราคานะครับกับตัวนี้นะครับก็จะได้เสียงที่ดีกว่านะครับแล้วก็นี่จะไฟ แอล อี ดี อยู่ข้างหลังนะครับก็สองตัวนี้เหมือนกันอย่างนึงคือปรับไฟ แอล อี ดี ได้นะครับมีหลายสีนะครับแล้วก็ปรับจังหวะได้ด้วยโอเคครับก็จบการรีวิวคลิปนี้เพียงเท่านี้นะจ๊ะชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ